สวัสดีค่ะ วันนี้เวลา 18 นาฬิกา 14 นาที วันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออร์เคสตรา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมนวภูมินทร์ วชิราวุธวิทยาลัย เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึง นายเกียรติคุณชาติประเสริฐ ผู้บังคับการวชิราวุธวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ คุณหญิงวงจันทร์ พินัยนิติศาสตร์ นายกสภาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา พร้อมคณะกรรมการจัดงาน และนักศึกษาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าหอประชุมนวมภูมินทร์ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้รองศาสตราจารย์นราพร จันทร์โอชา ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และกราบบังคมทูลเชิญทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออร์เคสตรา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ประกอบด้วยเพลง Crown Imperial Coronation March ประพันธ์โดยเซอร์วิลเลียม วอลตัน เพลง Emperor Waltz ประพันธ์โดยโยฮัน สเตาส์ที่สอง เพลง Music for the Royal Fireworks ประพันธ์โดยจอร์จ ฟริเดริก ฮันเดล และเพลงเสนาะเสียงสำเนียงสยาม ประพันธ์โดยศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ ธรรมบุตร ภายหลังจบการแสดง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศโทภักดี แสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทาน มอบแก่หัวหน้าวงดุริยางค์ซิมโฟนีออร์เคสตรา ผู้แทนนักดนตรี ผู้ประพันธ์บทเพลง และวาทยากร สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ